ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้ วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ที่3นะครับกุมภาพันธ์พ.ศ. 2566นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ท่านไหนไม่สะดวกอันนี้ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องครับผม ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากสินค้าตัวแรกนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับผมหม้อดึงไฟ นี่ครับผมตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะครับผมเป็น Step Up and Down นะครับตัวนี้เป็นขนาด 50 แอมป์นะครับผมขนาด 50 แอมป์นะครับตัวนี้เป็นทองแดงแท้นะครับ 100% เลยนะครับ นี่ครับผมขนาด กำลังดีครับผมตัวนี้ 50 แอมป์นะครับกำลังดีเลยนะครับผมคำนวณวัตต์ง่ายๆก็100 วัตต์นะครับต่อ1แอมป์นะครับผม50 แอมป์ก็อยู่ที่ 5,000 วัตต์นะครับพี่น้องลองคำนวณกันดูนะครับเอาไปดึง power base ได้นะครับเอาไปดึงเบสนะครับหรือว่าไปดึงไฟหลักไฟทางได้ครับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมสำหรับหม้อดึงไฟนะครับตัวนี้ 50 แอมป์นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่สภาพตามนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับผม 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับราคานี้ส่งให้พี่น้องฟรีเลยทั่วไทยนะครับผมแต่ก็มาที่ตู้เบสนะครับตู้เบสตอนนี้ J บินแฟดนะครับตัวนี้เหลือแค่2ใบเด้อพี่น้องเหลือแค่2ใบนะครับผมเป็นดอกโครงปั๊มนะครับอบอ้อมแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น MS นะครับผมน่าจะเป็น MS 07เด้อพี่น้องตัวนี้ก็ดังทุกดอกนะครับดังทุกดอกนะครับคลิปนี้ผมมาจัดโปรพิเศษนะครับผมท่านไหนช้าถือว่าพลาดนะครับท่านไหนไม่ทันก็ต้องขออภัยเด้อคลิปนี้ขออนุญาตขายถูกนะครับขออนุญาตขายถูกเลยนะครับ18 นิ้วนะครับ แฟดนะครับ18 นิ้ว G บินแฟดนะครับผมตู้1 2ใบนะครับพร้อมฟังนะครับฟังดีๆพี่น้องพร้อมฟังนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับราคานี้ไม่ลดเลยพี่น้องขายขาดทุนนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกนะครับเข้ามารับเองนะครับผมอันนี้ไม่ส่งเด้อพี่น้องครับผมพอดีตัวนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับผมส่งค่อนข้างลำบากนะครับตัวนี้ครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับราคานี้รับเองเด้อพี่น้องรับเองนะครับผมไม่ลดแล้วเด้อพี่น้องขายขาดทุนนะครับตัวนี้อันนี้แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับครับตู้เป็นตู้กรอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับหูจับเหล็กคู่นี่ครับผมด้านหลังนะครับไม้อัดสวยๆนะครับผมไม่ผุไม่บวม 100% นะครับผมมีหน้าผ้ามาให้พร้อมนะครับนี่ครับผมพร้อมหน้าผ้าแบบนี้เลยนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมรับเองนะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ตู้15 นิ้วนะครับผม15 นิ้ว1x1 นะครับตัวนี้จะเป็นทรง RCF นะครับ15 นิ้ว RCF นะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลเหมือนกันครับตัวนี้ครับผมเป็นทรง RCF สวยๆนะครับนี่ครับตัวนี้ข้อดีของ RCF ก็คือว่าจะมีโลติดมานะครับผมก็คือสามารถนะครับผมใช้เฉพาะตัวมันเองนะครับผมออกงานได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้ตู้โลก็ได้นะครับเพราะว่าทรง RCF นะครับผมจะมีติดโลมีอมโลมาหน่อยๆนะครับผมตัวนี้นะครับครับผมก็คือใช้เฉพาะตู้ตัวนี้นะครับผมออกงานงานพูดนะครับเปิดเพลงนะครับผมงานกีฬาสีอันนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นตู้ทรง RCF นะครับผมถ้าเป็นทรง PS นะครับ PS ก็จะไป ในรูปแบบแนวเสียงนะครับผม mid high นะครับผมก็คือไปกลางกับแหลมนะครับ low ก็จะนิดเดียวนะครับ low จะไม่เยอะ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะได้ครบเลยนะครับผมทั้ง low ทั้ง mid แล้วก็ high นะครับอยู่ที่เราตัดความถี่ถ้าเราต่อตรงๆนะครับผมจะแตกต่างเลยนะครับกับตู้ PS นะครับเพราะว่าถ้าเป็นทรง PS นะครับผมจะเป็น mid high นะครับถ้าเป็นตู้ RCF ตัวนี้จะออกเป็น mid low นะครับผมถ้าเราป้อนเครื่องปรุงเข้าไปนะครับอยากให้มันออกเป็น mid high ตัวนี้ก็ทำได้นะครับอันนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับผมดอกเป็นดอกคาเนะมรกตนะครับดอกคาเนะมรกตนะครับเดิมๆทุกดอกครับผมสภาพมือหนึ่งเลยครับดอกเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับผมตู้เป็นดอกเป็นดอกมือหนึ่งเลยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับสวยมากครับตัวนี้ครับผมมีแหลมเป็นแหลมนาโนวานะครับแหลมนาโนวา2ดอกนะครับ แหลมนาโนวานะครับผมจะเป็นตะแกรงฉีกนะครับ ส่วน ตัวนี้ครับผมจะเป็นแหลมคาเนะนะครับดอกคาเนะนะครับผมแต่ดอกคาเนะเป็นตัวเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นคาเนะทั้งชุดนะครับจะเป็นตะแกรงนะครับอาจจะเป็นตะแกรงรูกลมเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ราคาพร้อมส่งนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับราคาพร้อมส่งใบละ 2,000 บาทนะครับผมส่งได้ทั่วไทยยกเว้นกรุงเทพและกรุงเทพจะเพิ่มค่าส่งอีก100 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ ถ้ารับเองนะครับผมใบละ 1,800 บาทนะครับรับเองใบละ 1,800 บาทนะครับไม้อัดแท้สวยๆครับตัวนี้ไม้อัดแท้สวยๆนะครับพี่น้องครับผมท่านใดหานะครับตู้ RCF นะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเสียงดีมากครับผมแล้วก็มาที่ ตู้นะครับผมตู้นี้นะครับผมมี ลูกค้าจะเข้ามาดูอยู่นะครับผมท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมโอ้พี่น้องวันนี้ลิ้นพันแต่เช้านะครับ <laughs> ครับผมตู้นี้นะครับผมเป็นตู้เจ้าของบอกว่าเป็นตู้ low นะครับเจ้าของบอกว่าเป็นตู้ low นะครับก็15 นิ้วนะครับผมนี่ครับดอกก็ตามนี้นะครับผมดอกดังทุกดอกนะครับใช้ได้ปกตินะครับครับผมมีหูจับให้นะครับมีหูจับนะครับเป็นขอบเหล็กไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ไม้อัดแท้ด้านข้าง10 20 มิลนะครับผมด้านหน้าตัวนี้จะเป็น15 มิลเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็จะมีหน้าผ้านะครับมีหน้าผ้ามาให้นะครับตัวนี้ก็ใบละ600 บาทนะครับผมรับเองนะครับใบละ600 บาทรับเองนะครับส่วนท่านที่ต้องการให้ส่งนะครับตัวนี้ก็ค่าส่งจะอยู่ที่ใบละ350 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ตู้แหลมนะครับผมตู้แหลมนะครับผมอันนี้ขออนุญาตขายเหมาด้วยพี่น้องนี่ครับผมทั้ง4ใบเลยนะครับผม2ใบล่างจะใส่แหลมตอง8นะครับผมส่วนตัวบนนะครับผมมีปากแหลมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมก็คือจะมีแค่2ดอกตรงกลางนี้ครับผมที่ ไว้ขาดด้วยพี่น้อง ส่วน4ดอกนี้ดังปกตินะครับผมอันนี้ขออนุญาตขายเหมานะครับขออนุญาตขายเหมาเลย1 2 3 4นะครับ4ใบนี้นะครับผม4ใบนี้ 1,500 บาทนะครับ4ใบนี้ 1,500 บาทนะครับถ้าท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับผม4ใบนี้ 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ2,000 บาทพร้อมส่งนะครับทั่วไทยนะครับ4ใบนี้นะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับผมรับเอง 1,500 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมยกเว้นกรุงเทพและกรุงเทพก็จะมีค่าส่ง พิเศษขึ้นมาอีกน่าจะประมาณ100 ถึง 200 บาทนะครับสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลเด้อถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้นะครับผมราคานี้เลยครับ 2,000 บาทพร้อมส่งครับผม4ใบนี้เลยนะครับรับเอง 1,500 บาทนะครับผมแล้วก็ หลอดนะครับผมหลอดสปอตไลท์นะครับหลอดสปอตไลท์นะครับผมมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 หลอดนะครับผมเป็น5หลอดใหญ่ๆเลยนะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องแบบนี้อันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้นะครับผมหลอดใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับผมตัวล่างตัวใหญ่นะครับครับผมตัวล่างเป็นตัวใหญ่จัมโบ้เลยครับแสงแรงมากนะครับตัวนี้ครับผมของใหม่ตัวล่างอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับตัวล่างครับตัวล่างผมเช็คราคาแล้วนะครับ 3,500 บาทนะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดู คลิปนี้สินค้าเหลือไม่ค่อยเยอะนะครับผมมาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับว่าสินค้าจากคลิปที่แล้วนะครับมีตัวไหนเหลือบ้างนะครับ นี่ครับผม นี่ครับตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ของใหม่นะครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับตัวนี้ก็ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวเล็กนะครับผมพี่น้องท่านไหนหาสปอตไลท์นะครับผมไว้ใช้งานเนอะครับผมมีทั้งหมด5ตัวนะครับผม5ตัวนะครับพร้อมกล่องให้เลยนะครับแต่อันนี้ขออนุญาตนะครับท่านที่เข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องครับผมชุดนี้นะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องนะครับผม 2,500 บาทนะครับผมราคารับเองนะครับ 2,500 บาทแล้วก็มาที่กล่อง rack นะครับผมกล่อง rack เป็นของประดิษฐ์นะครับพี่น้องครับผมเจ้าของบอกว่าเป็นของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับครับผมกล่องล่างนะครับกล่องล่างเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเล็ก2ตัวนะครับตัวนี้ก็ ขอท่านที่สะดวกมารับเองนะครับเพราะว่า ค่าส่งมันก็จะตกอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ250ถึง300 บาทนะครับค่าส่งนะครับต่อใบเด้อนี่ครับตัวนี้ครับผมก็กล่องละ ถ้าเป็นตัวล่างนะครับผมค่าส่งอยู่ที่350นะครับผมตัวบนค่าส่งอยู่ที่250นะครับตัวนี้ครับผมตัวบนนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับขายตัวละ500 บาทเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับผมตัวล่างตัวใหญ่ก็500 บาทนะครับผมตัวนี้ก็500 บาท500 บาทเหมือนกันนะครับผมแต่ค่าส่งจะต่างกันนะครับตัวล่างค่าส่ง350นะครับตัวบนค่าส่งอยู่ที่250นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับเป็นกล่องใส่ power amp นะครับผมของ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผมแต่ของว่ามาอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องนี่ครับผมสภาพยังสมบูรณ์นะครับสำหรับตัวนี้ครับสภาพยังสมบูรณ์นะครับก็ยังล็อกได้เหมือนเดิมนะครับยังล็อกได้นะครับ ยังล็อกได้ปกตินะครับผมส่วนตัวล่างน่าจะไม่มีที่ล็อกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึง ใช่ครับก็คือตัวล่างนะครับผมตัวล่างจะไม่มีตัวล็อกนะพี่น้องครับผมเปิดปิดได้ครับไม่มีตัวล็อกนะครับผมก็ราคาเดียวกันนะครับ500นะครับแต่ค่าส่งก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ rack นะครับผมส่วน rack ไม้นะครับผมที่ท่านไหนที่ต้องการ rack ไม้นะครับผมก็นี่ครับผม ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมความลึกของ rack ไม้เท่าไหร่นะครับผม rack ไม้ก็ตัวละนะครับผมตัวละ250 บาทนะครับตัวละ250 บาทนะครับค่าส่งก็น่าจะอยู่ราวๆ150 บาทนะครับผมถ้าเป็น3ตัวล่างนี้นะครับ3ตัวล่างนี้1 2 3นะครับผมก็ตัวละ250นะครับผมก็ค่าส่งก็150 บาทนะครับ ผมท่านไหนสนใจเด้อเดี๋ยวค่อยโทรมาถามผมนะครับว่า กี่ยูนะครับลึกเท่าไหร่ ยูผมสามารถบอกได้เลยนะครับอยู่ที่ 4U นะครับ 4U ความลึกก็น่าจะไม่ต่ำกว่า20 นิ้วนะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับให้พี่น้องเข้ามารับเองเด้อตัวนี้250 บาทนะครับผมรับเองนะครับ250 บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่าส่งน่าจะสูงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จัดไปราคาเดียวกันนะครับ250 บาทตัวนี้มีล้อมาให้พร้อมนะครับ 250 บาทนะครับตัวนี้ก็ 250 บาทนะครับผมสำหรับ rack ไม้นะครับผมแล้วก็มาดูที่ Equalizer กันบ้างนะครับ Equalizer นะครับผม MKC นะครับผมตัวนี้กล่องอยู่ครบนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม MKC นะครับผมเป็นของMKC Technic นะครับนี่ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับสวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ครับผมสภาพใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับผม ครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ Equalizer สายยาวนะครับ2ชั้นนะครับของค่าย A1 นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม 1,800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมเครื่องดนตรีก็ยังอยู่นะพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมกีตาร์ไฟ 2,500 นะครับผมกีตาร์เบส 2,500 นะครับยูโฟเนียมนะครับผม 8,500 บาทนะครับแล้วก็กองชุดนะครับผม 4,000 บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมแล้วก็ pre cross นะครับผม pre cross ประดิษฐ์นะครับเป็น PM 224B นะครับผมตัวนี้สภาพสวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ครับผมท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวนี้ครับผมเห็นราคาในกลุ่มมือสองขายอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ครับผมที่นี่ไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะครับผม 8,500 บาทนะครับใช้งานได้ปกติทุกตัวทุกจุดนะครับทุกช่องนะครับนี่ไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับพี่น้อง ครับผมท่านใดสนใจเด้อ 8,500 บาทนะครับราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียไปแน่นอนนะครับนี่ครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผม สภาพถือว่าสภาพดีมากครับพี่น้องนี่ครับผมแทบจะไม่มีรอยสนิมเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับพี่น้องดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ครับผม 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Damn Hill นะครับผม D 1,500นะครับผมเป็น 3,500 วัตต์ PMPO นะครับผมก็วัตต์เต็มๆก็น่าจะอยู่ประมาณ 350 วัตต์นะครับคูณ2นะครับตัวนี้ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะครับผมข้างละ 2 ดอกนะครับ15 นิ้ว 12 นิ้วได้ข้างละ 2 ดอกนะครับผมราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Pro Eurotech นะครับผมเป็นรุ่น Pro 2500 นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพใหม่เอี่ยมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับตัวนี้สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับใหม่กิ๊กเลยพี่น้องนี่ครับผมนี่ดูกันชัดๆเลยนะครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมสวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ก็ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับซื้อมือ2ได้ของมือ1ครับพี่น้องตัวนี้ครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Honix นะครับ Honix UI 1000 นะครับ Honix UI 1000 นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ก็สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ประกันยังไม่ขาดยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับผม 100% นะครับ ครับผมรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเป็นของ Honix นะครับผมสวยๆนะครับ UI 1000 นะครับตัวนี้ก็ 12 นิ้วนะครับ15 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับผมขับเบสขับกลางขับ low ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับหรือว่าจะขับ 18 นิ้วก็ได้อยู่ข้างละใบนะครับสำหรับ Honix นะครับ UI 1000 นะครับผมราคาก็อยู่ที่นะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับได้สภาพมือหนึ่งนะครับได้สภาพมือหนึ่งสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับซื้อมือ2ได้ของมือหนึ่งนะครับ 6,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องแล้วก็มาที่ Power Amp ประกอบนะครับ Power Amp ประกอบนะครับ ตัวนี้นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นหม้อแปลง 2 ลูกนะครับหม้อแปลง 2 ลูกไส้ในแน่นๆนะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกนะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกนะครับผมก็เป็น Power Amp ประกอบนะครับผมวัตต์จะ ไม่แน่นอนไม่ตายตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ 18 นิ้วได้นะครับข้างละ2ถึง3ดอกนะครับอิ่มๆเลยตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลง 2 ลูกใหญ่ๆนะครับ ผมไส้ในแน่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแท่นนะครับ อีกหนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่บิ๊กเลยครับตัวนี้เป็นหม้อแปลง1ตัวแต่ใหญ่มากครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็ TR ข้างละ 12 คู่นะครับข้างละ 12 คู่นะครับนี่ครับผม capacitor ลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็จัดไปราคาเดียวกันพี่น้องนี่ครับผม2ตัวนี้ครับผมชอบตัวไหนก็จิ้มได้เลยครับผมตัวละ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับ Power Amp ประกอบนะครับนี่ครับผมท่านไหนชอบ Power Amp ประกอบนะครับผม ความทนทานนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Power Amp ประกอบนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม A Technic นะครับ PA 1300นะครับ A Technic PA 1300นะครับตัวนี้ก็วัตต์ PMPO อยู่ที่นะครับ600 6,000 วัตต์ PMPO นะครับวัตต์เต็มๆก็น่าจะอยู่ประมาณข้างละ600 วัตต์นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้ข้างละ 2 ดอกนะครับผม18 นิ้วโครงปั๊มก็ได้อยู่ข้างละ2นะครับผมโครงหล่อได้ข้างละดอกเรื่องสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีวัดโวลต์นะครับเป็นของ Power Amp บริษัทนะครับผมเป็นของบริษัท A Technic นะครับ A Technic PA 1300นะครับตัวนี้ก็วัตต์ก็จะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้นะครับผมประมาณ 1,300 วัตต์นะครับตัวนี้นี่ครับผมหม้อแปลงสีคอใหญ่ๆนะครับสวยๆใส่ในแน่นๆนะครับแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจเด้อที่ผมให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับ Speakon นะครับผม นี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งให้ได้เลยนะครับผมสำหรับ Power Amp เด้อพี่น้องแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Modify นะครับผม PXS นะครับ1,200นะครับตัวนี้ก็ สภาพมาเอี่ยมนะครับผมสภาพมาเอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ PXS 1,200นะครับผมตัวนี้ท่านไหนต้องการอยากเห็นไส้ในนะครับผมก็ทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาเด้อเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับสำหรับไส้ในนะครับผมตัวนี้เดิมๆนะครับแน่นอน 100% นะครับ PXS 1,200นะครับผมราคา 6,500 บาทนะครับหม้อแปลง 2 ลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้ครับ 1,000 PXS 1,200นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับผม12 15ข้างละ2 18โครงปั๊มข้างละ2นะครับโครงหล่อข้างละ1ดอกนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มาที่ Power Amp Modify นะครับผม Modify PXL 3,600นะครับ PXL 3,600นะครับตัวนี้ก็สามารถขับ 18 นิ้วได้นะครับผมข้างละ2ถึง3ดอกนะครับขับกลางได้ข้างละ3ถึง4ดอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็ใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ก็ใหม่เอี่ยมเลยครับผม Modify นะครับทั้ง2ตัวนะครับสภาพใหม่เอี่ยมทั้ง2ตัวเลยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับแท่นล่างนะครับผม 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อ PXL 3,600นะครับผม 10,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมสภาพสวยๆนะครับซื้อมือ2ได้ของมือ1นะครับผมนี่ครับผมถ้าใครสนใจเด้อแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Actor นะครับผม Actor AT 4800 นะครับผม BJT นะครับผม AT 4800 BJT นะครับผมเป็นของค่าย Actor นะครับตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลง 2 ลูกใหญ่ๆนะครับผม 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับข้างละ3ถึง4ดอกนะครับผม 18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกได้สบายๆนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับผมราคาไม่สูงพี่น้องตัวนี้ครับผม Actor นะครับผมนี่ครับใส่ในแน่นๆนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทย แล้วก็มาที่ power amp ประกอบนะครับ power amp ประกอบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์นะครับคร่าวๆเด้อพี่น้องเพราะว่า power amp ประกอบก็จะ ครับผมบอกวัตต์ที่ 100%ไม่ได้นะครับเพราะว่าครับผมไม่เหมือนแอมบริษัทจะแจ้งมาชัดเจนนะครับตัวนี้ก็ 12 นิ้วได้นะครับ12 15นะครับได้ข้างละ2ดอกนะครับ18โครงปั๊มได้ข้างละดอกนะครับตัวนี้ก็ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมสวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับแล้วก็มาที่ power amp หน้าคาวนะครับหน้าคาวอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรพิเศษนะครับผมแบ่งปันพี่น้องใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอยู่กับผมหลายคลิปแล้วนะครับผมข้าวนะครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์ถึง 1,500 วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็ 12 นิ้วนะครับ15 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับ18โครงปั๊มข้างละ2 18โครงหล่อข้างละ1ดอกนะครับจัดไปราคาพิเศษยั่วๆครับพี่น้อง 5,500 บาทนะครับราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม power amp หน้าขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆใส่ในแน่นๆนะครับผม 5,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ power amp ประกอบนะครับผมอีก2แท่นนะครับตัวนี้นะครับผมกำลังวัตต์น่าจะเท่ากันนะครับพี่น้องนี่เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ทั้ง2ตัวนี้ครับผมทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละ12คู่นะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละ12คู่นะครับนี่ครับผมงานสวยนะครับตัวนี้งานสวยเลยนะครับ นี่ครับผมงานสวยนะครับ ท่านใดสนใจเรื่องตัวนี้ก็18นิ้วโครงหล่อข้างละ2 mm นะครับ18โครงหล่อข้างละ2 mm นะครับถ้าเป็นโครงปั๊มนะครับได้ข้างละ3ดอกนะครับโครงปั๊มข้างละ3ดอกนะครับหรือว่าจะขับกลางได้นะครับขับกลาง12 15นะครับผมข้างละ2ถึง3ดอกเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับผมอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับใส่ในแน่นๆสวยๆเลยนะครับค่อนข้างหนักนะครับตัวนี้ค่อนข้างหนักเด้อพี่น้องนี่ครับผมท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับท่านที่ชอบสะสมนะครับผมนี่ครับครับผมแผ่นซีดีนะครับผมแผ่นซีดีน่าจะมีพวกเพลงเก่าๆเยอะนะครับเพลงเก่าๆนะครับพวกงานเพลงในงานพิธีต่างๆนะครับผมมีครบนะครับผมแล้วก็มีเครื่องเล่นซีดีให้สองเครื่องนะครับผมเครื่องล่างใช้งานปกตินะครับผมเครื่องบนลองเสียบปลั๊กแล้วถ่านไม่ออกนะครับตัวล่างปกติเลยนะครับผมพร้อมรีโมทมา2ตัวนะครับผมชุดนี้ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 2,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนเข้ามารับเองเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็มาที่ ตู้ฟังนะครับตู้ฟังในบ้านเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตู้เบสนะครับเป็นตู้เบส JBL นะครับตู้เบส JBL นะครับพี่น้องนี่ผมให้ดูด้านหลังนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นตู้เบส JBL นะครับนี่ครับเป็น JBL นะครับผม10 นิ้วนะครับนี่ครับ JBL Consumer Production นะครับนี่ครับ ครับผมตัวนี้ก็คือนะครับผมเบสนะครับดังปกตินะครับเปิดเบสดังปกตินะครับผมแต่สัญญาณออกนะครับเสียงไม่ออกนะพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ไปซ่อมเอาเด้อนี่ครับตรงนี้ไม่ออกนะครับตรงนี้ไม่ออกครับผมแล้วก็ ตัวกลางตรงนี้ก็เลยไม่ได้ลองเลยพี่น้องครับผมแต่ตัวนี้ดอกไม้เอี่ยมนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าต่อตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เสียงไม่ออกนะครับพอเอาไปต่อตัวอื่นมันก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเบสเปิดได้ปกติครับผมเบสดังเลยนะครับผมแต่ว่าสัญญาณที่เป็นเสียงกลางออกไปหาอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ไม่ได้ครับพี่น้องเป็นช่างก็เอาไปซ่อมเอานะครับผมตัวนี้เดี๋ยวแบ่งราคา เบาๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับตัวนี้ก็ท่านไหนต้องการนะครับรับนะครับผมตัวนี้ก็ มันชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่ค่าส่งก็น่าจะอยู่ประมาณ300บาทนะครับ ค่าส่งประมาณ300บาทตัวนี้นะครับท่านไหนรับเด้อพี่น้องครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับผมท่านไหนจะรับเองนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็มาที่ ตู้พลาสติกนะครับผมตู้พลาสติก NPE นะครับตู้พลาสติก NPE นะครับผมมี2ใบนะครับมี2ใบนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมก็ใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับผมใบละ 2,000 บาทค่าส่งใบละ200นะครับสำหรับตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมเดคคอนนะครับผมเดคคอน15นิ้วนะครับ15นิ้วตัวนี้เป็นรุ่นมีล้อนะครับเป็นรุ่นมีล้อนะครับพี่น้อง ครับผมเป็นรุ่นมีล้อนะครับเข็นง่ายนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็สเปคก็จะอยู่ที่15นิ้ว103นิ้วนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับดังทุกดอกนะครับผมสภาพสวยไม่แตกนะครับไม่มีแตกนะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับเดคคอนนะครับตัวนี้ก็ถ้าส่งนะครับผมก็คู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับรับเอง ก็ใบละ 2,000 บาทนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็มาที่ตู้ออเดอร์6นะครับออเดอร์6อันนี้มีเข้ามา1ใบนะครับมีแค่ใบเดียวนะครับพี่น้องครับผมเป็นนี่ครับของPS Speaker System นะครับของบ้านหม้อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับไม้อัดแท้20มิลนะครับผมดอกเป็นดอกคานี้นะครับดอกคานี้โครงหล่อนะครับดอกคานี้โครงหล่อสีสวยเลยนะครับตัวนี้ครับผมนี่ครับ ครับผมเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับผมเป็นตู้ บริษัทนะครับตู้บริษัทตู้โรงงานเลยนะครับสีสวยไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับตัวนี้ครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็ ราคาพร้อมจะส่งนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งให้เลยอ่ะพี่น้องใบละ 2,500 บาทนะครับตู้พร้อมใช้นะครับใบละ 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาดูที่มิกเซอร์กันบ้างนะครับผมมิกเซอร์ Modify นะครับมิกเซอร์ Modify MX นะครับ082นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับครับผมเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ delay นะครับเอฟเฟกต์ delay นะครับ นี่ครับผมก็จะดีกว่า Echo นิดนึงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมแล้วก็ Power Mix นะครับผม Power Mix Sound Base นะครับ Power Mix Sound Base นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมมี Equalizer ในตัวนะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์อยู่ที่ 99 โปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกต์99 โปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับตัวนี้ ไปลองดูกันชัดๆนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ครับสามารถต่อลำโพงได้นะครับผม12 นิ้ว 15 นิ้วได้ข้างละ2ดอกเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมเอาไปเล่นงานเล็กๆนะครับผมงานสัมมนานะครับผมงานในหอประชุมนะครับหรือว่าจะเป็นงานกลางแจ้งตัวนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้วัตต์ที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับผม น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่มีบอกเลยครับผมไม่มีบอกนะครับผมตัวนี้ก็เสียงพัดลมก็จะดังนิดนึงนะครับดังนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าดังมากครับน่าจะ ปกตินะครับเพราะว่าน่าจะเป็นพัดลมเทอร์โบนะครับเพราะว่าเสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่นะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับผมตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ครับผม มือหนึ่งตัวนี้ครับผมมือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผมส่วนวันนี้นะครับมือสองนะครับ4,200 บาทพอนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 4,200 บาท4,000 พอเอาพี่น้องลดไปอีกนะครับ 4,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวเดียวได้ครบเลยนะครับผมไม่ต้องหา power amp ใช้นะครับตัวนี้ก็ฟังในบ้านได้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ ร้องเพลงคาราโอเกะได้สบายๆนะครับเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผม Sound Base P8 DSP นะครับผม 4,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผม 3,800 บาทพอนะครับผมและก็มาที่มิกเซอร์นะครับผม Soundcraft นะครับผมตัวนี้เป็นของ Soundcraft ด้วยพี่น้องนี่ ครับผม Soundcraft นะครับเป็นรุ่น MFX 8/2นะครับตัวนี้หลุดจอนะครับผมพี่น้องอันนี้ขอแจ้งนิดนึงนะครับผมท่านไหนไม่พร้อมจริงๆนะครับผมไม่ต้องมาขอนะครับไม่ต้องมาขอเลขบัญชีนะครับเพราะว่าท่านขอเลขบัญชีผมไปแล้วผมก็คิดว่าท่านจะเอานะครับผ่านไป ครึ่งวันผ่านไปเป็นวันท่านก็เงียบหายไปเลยนะครับผมจะขายคนอื่นผมก็ไม่กล้าขายนะครับอันนี้ขอ ความกรุณานิดนึงนะครับผมท่านถ้าท่านยังไม่พร้อมนะครับท่านอย่า ขอเลขบัญชีผมเลยนะครับมันเสียโอกาสคนอื่นนะครับจะขายคนอื่นผมก็ไม่กล้าขายนะครับเพราะว่าผมรับปากท่านแล้วผมส่งเลขบัญชีให้ท่านเรียบร้อยแล้วเผื่อท่านโอนมาครับท่านจะไม่ได้ของนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ ต้องการสินค้านะครับผมขอท่านที่พร้อมจริงๆนะครับผมถ้าไม่พร้อมก็ผ่านก่อนนะครับผมรอบหน้าๆค่อยว่ากันใหม่นะครับอันนี้นะครับอันนี้ขอความกรุณานิดนึงนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการสินค้านะครับผมไม่ได้ต่อว่านะครับแต่ขอความร่วมมือนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับผมมิก Soundcraft นะครับผม MFX นะครับ8/2นะครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม Mix Music นะครับ Mix Music นะครับ PM 6นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมจะมี ไฟช่องมอนิเตอร์นะครับผมจะติดไม่หมดทุกดวงนะครับแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ปกติหมดนะครับตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วครับผมแล้วก็สภาพนี้นะครับผมแทบจะไม่มีแล้วนะครับพี่น้องครับผมเอาไปเปิดใช้งานก็เปิดได้ครับเปิดได้ปกติเลยนะครับดังทุกช่องนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับโปรพัทนะครับโปรพัท MXF 12นะครับตัวนี้เอฟเฟกนะครับทั้งหมด256โปรแกรมเลยนะครับตัวนี้มีคอร์เรเซอร์ในตัวนะครับผมเอฟเฟกหวานๆนะครับตัวนี้ครับผมเป็น mix รุ่นใหม่นะครับตัวรุ่นใหม่นะครับเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมครับผมทั้งหมด12ช่องนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ 3,800 บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ดอกคาเนอินทนนท์นะครับผมคาเนอินทนนท์นะครับตอนนี้เหลือแค่2ดอกเด้อพี่น้องนี่ครับผมคาเนอินทนนท์นะครับเหลือแค่2ดอกนะครับสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมสภาพมือหนึ่งเลยนะครับอาจจะให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพนี่อันนี้คือด้านหลังครับผมด้านหน้าไม่ต่างกันนะครับทั้ง2ดอกเลยนะครับไม้เอี่ยมนะครับผมรับประกันเลยตัวนี้ครับผมนี่สภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ก็พร้อมส่งนะครับดอกละ 1,900 บาทนะครับรับเองดอกละ 1,800 บาทนะครับผมแล้วก็ดอก15 นิ้วนะครับดอก15 นิ้วนะครับนี่โครงหล่อนะครับโครงหล่อตัวนี้ดอกละ900 บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ900 บาทพร้อมส่งนะครับผมสาครซาวนะครับสาครซาวดอกละ800พอนะพี่น้องอ่ะสาครซาวดอกละ800นะครับผม มีพี่น้องนะครับโทรมาสอบถามผมว่าดอกสาครซาววัตต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ขออภัยนะครับขออภัยก็คือว่าไม่มีแจ้งมาที่ดอกนะครับผมก็ไม่รู้จะ ตอบท่านยังไงนะครับก็ส่วนมาก15 นิ้วนะครับผมกำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ500ถึง800 วัตต์นะครับไม่เกินนี้ครับผมส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็น104 นิ้วก็จะ อยู่ที่1,000 วัตต์ up up นะครับพันวัตต์ up นะครับ1,000 วัตต์ไม่เกิน1,200นะครับถ้าเป็นโครงปั๊มก็จะอยู่ราวๆนี้แหละครับผม500 วัตต์ถึง800 วัตต์นะครับ15 นิ้วก็ราวๆนี้นะครับนี่ครับสาครนะครับสาครดอกเดิมๆนะครับผมทั้ง4ดอกเลยนะครับผมดอกละ800 บาทนะครับพร้อมส่งราคานี้ลดพิเศษไปเลยนะครับผมแล้วก็ดอกมาราธอนนะครับดอกมาราธอนก็เดิมๆนะครับผมตัวนี้มี2ดอกเหมือนกันนะครับดอกละ800 บาทพร้อมส่งเหมือนกันนะพี่น้องอ่ะจัดไปราคาถูกๆนะครับแล้วก็ดอกโครงหล่อนะครับโครงหล่อนี้ก็800 บาทนะครับคลิปนี้ ดอกโครงหล่อดอกทั้งหมดเลยนะครับ15 นิ้วที่ท่านเห็นนะครับจัดโปรพิเศษนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานแล้วกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ15 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับที่วางอยู่ด้านล่างนะครับครับผมมีเดิมบ้างมีซ่อมบ้างนะครับซ่อมเฉพาะโครงหล่อซ่อมโครงหล่อก็จะมี1 2 3 4ที่ซ่อมนะครับเป็นโครงหล่อนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีโครงหล่อ1ตัวที่ เดิมๆนะครับนี่ครับสองคู่นี้เดิมๆนะครับจะมีซ่อมอยู่แค่4ตัวนี้นะครับผมนี่ครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่เบียดนะครับผมแล้วก็ดอกพวกนี้จะเป็นดอกเดิมทั้งหมดนะครับ MS เดิมนะครับผมมาราธอนเดิมสาครเดิมนะครับผมแล้วก็โครงหล่อตัวนี้เดิมนะครับจัดให้พี่น้องนะครับราคาเดียวนะครับแบ่งปันไปใช้งานนะครับดอกละ800 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจนะครับรีบเลยนะครับผมราคานี้ไม่มีแล้วครับพี่น้อง <laughs> ท่านไหนสนใจนะครับผมรีบเลยครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมสำหรับ15 นิ้วนะครับชุดนี้เหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะนะครับผมวันนี้ก็มีสินค้านะครับผมเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีสินค้าใหม่เข้ามานะครับจะรีบมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับผม ช่วงที่ห่างหายไปก็ต้องขออภัยนะครับผมบางทีสินค้าราคาสูงเกินไปนะครับเอามาแบ่งปันให้พี่น้องไม่ได้นะครับผมก็ต้องชะลอไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าราคาสูงเอามาพี่น้องก็ไม่ไหวนะครับสินค้ามือสองต้องเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับผมสมกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับผมถ้าไปใกล้กับราคามือหนึ่งจนเกินไปก็ ยังไงยังไงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้าใกล้มือหนึ่งซื้อมือหนึ่งดีกว่านะครับผมของมือสองก็ต้องให้มันห่างจากราคามือหนึ่งบ้างนะครับผมก็ตามสภาพตามราคานะพี่น้องเนาะครับผมอันนี้ก็พยายามคัดสรรสินค้านะครับผมมาให้พี่น้องนะครับให้คุ้มกับเงินพี่น้องที่จ่ายไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องที่จ่ายไปแน่นอนนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับผมสโลแกนของเราก็คือว่า ราคาเสียบดากพี่น้อง <laughs> ท่านใดสนใจนะครับ ผมก็เน้นโทรนะพี่น้องเน้นโทรนะครับ บางท่านไปคอมเมนต์บางทีผมไม่ได้ตอบอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าก็คือลงคลิปเสร็จผมก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้ขออภัยมากๆนะครับ ผมท่านใดสนใจเด้อทักไลน์มาครับผมไลน์ผมเป็นเบอร์นี้นะครับ 0894064695 นะครับผมเน้นไลน์นะครับ ผมพี่น้องเฟซไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปทักนะครับ เพราะว่าเฟซส่วนมากโจรเยอะนะครับโจรเยอะบางทีก๊อปเฟซแป๊บเดียวมันก๊อปแป๊บเดียวพี่น้องโอนเงินไปก็สูญเปล่านะครับไม่เหมือนไลน์ครับเพราะว่าไลน์จะเป็นเบอร์โทรศัพท์แค่เบอร์เดียวนะครับ ผมไม่สามารถก๊อปกันได้นะครับสำหรับไลน์นะครับ อันนี้พี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับ ผมมิจฉาชีพช่วงนี้เยอะนะครับ ในเฟซนะครับโจรเยอะนะครับโจรเยอะนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ซื้อขายกันลำบากมากครับสำหรับหน้าเฟซนะครับ พี่น้องอันนี้ฝากไว้ด้วยเด้อครับผมกว่าจะหาได้นะครับ ช่วงนี้เงินทองยิ่งหายากนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมท่านไหนกดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ